ข่าวแรกของเราวันนี้นะครับผมทีมข่าวบันเทิงช่อง เจ็ด HD ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนักแสดงอาวุโสคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยครับที่เสียชีวิตด้วยสิริอายุรวมหนึ่งร้อยปีซึ่งการจากไปของคุณยายนะครับเราได้รับการแจ้งผ่านทางลูกสาวครับคุณศัลยานักเขียนบทโทรทัศน์ชื่อดังโพสต์ไว้ครับแคปชั่นนี้ครับบอกว่าแม่อยู่กับลูกสองคนมาตั้งแต่ลูกเกิดคนหนึ่งแปดสิบปีคนหนึ่งหกสิบปีแล้วแม่ก็จากเราไปครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงคุณยายเนี่ยนะครับก็ยิ่งสมัยช่องเจ็ดสีเนี่ยเมื่อก่อนเห็นคุณยายแทบทุกเรื่องเลยนะครับเราก็จะคุ้นๆกับเรื่องดาวพระศุกร์นะฮะสายโลหิตรับบทย่านิ่ม
อ่ะจริงครับ ครับ ครับ
ซึ่งคุณยายเนี่ยนะครับเล่นทั้งสองเวอร์ชันนะครับพี่หนุ่มพี่กบ
ครับ
นี่เวอร์ชันแรกและอีกเวอร์ชันหนึ่งก็พอดนาวนะฮะเขาก็เล่นกันแล้วก็ต่อมาก็ปู่โสมเฝ้าทรัพย์บ้านทรายทองแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยครับ
อ่า ครับ นิวเชื่อว่าแฟนละครตั้งแต่ยุคช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
ครับ
จนมาถึงยุคนี้นะครับช่อง เจ็ด HD ผูกพันกับคุณยายแน่นอน
ครับผม
นะฮะงานนี้ครับเหล่าคนบันเทิงที่เคยร่วมงานด้วยนะครับก็โพสต์ถึงคุณยายด้วยครับแสดงความไว้อาลัยทั้งพี่กวางกมลชนกพี่กบ สุวนันท์พี่วีวีรภาพอาดาวดวงดาวรวมถึงค่ายดาราวิดีโอด้วยครับสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับจะจัดขึ้นคืนนี้คืนแรกไปจนถึงวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ครับที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารทีมข่าวบันเทิงช่อง เจ็ด HD ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับผมนะฮะก็ยังอยู่ในใจแฟนละครทุกท่านเสมอนะครับ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ